อ๋อ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
สนามฟุตบอลแป้งนวลนี่เลยค่ะ สนามเขาเนี่ยใหญ่มาก วันนี้เราก็เลยเตรียมชุดมาเล่นบอล Catcarwash สาขาสนามฟุตบอลแป้งนวลอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สาขานี้ น้ำโฟม แรง เป่าลม แรง มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อ๋อ เห็นไหมคะ วันนี้เหมือนชาจะมาเล่นบอลใช่ไหมคะ เพราะว่าชาอยู่ที่สนามฟุตบอลแป้งนวลนะคะ แล้ววันนี้ชามาทำอะไรที่นี่ เพราะ Catcarwash สาขานี้นะคะ อยู่ที่สนามฟุตบอลแป้งนวลนี่เลยค่ะ อ่านี่นะคะ ใครมาเล่นบอลที่สนามฟุตบอลนี้ ก็จะได้มาล้างรถที่ Catcarwash สาขานี้นะคะ มาเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่า Catcarwash เนี่ยสาขานี้มีอะไรดี เริ่มก่อนเลยนะคะ Catcarwash สาขาเนี้ยต้องบอกว่าอยู่หน้าสนามฟุตบอลแป้งนวลสนามเขาเนี่ยใหญ่มาก วันนี้เราก็เลยเตรียมชุดมาเล่นบอลอ่าแต่ชุดเนี่ยอาจจะผิดประเภทไปนิดนึงนะคะ แต่เป็นชุดกีฬาเหมือนกัน เราพาเขาไปดูที่ shop เราเลยดีกว่า shop นี้นะคะโปรไฟล์เขาดีมากเลยเพราะว่าเขาอยู่ใจกลางไข่แดงชุมชนเลยนะคะ ที่มีชุมชนเนี่ยหนาแน่นแล้วก็แออัดมากๆเลย ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะคนในชุมชนเนี่ยได้มาล้างรถแล้วก็ได้เล่นสนุกได้มาเตะบอลใช่ไหมคะออกกำลังกาย นี่มีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ ข้างหน้า อ่า ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยวิสัยทัศน์ดีมากๆ นอกจากที่จะมีสนามฟุตบอล มีเครื่องออกกำลังกายแล้วนะคะ คนมาเตะบอลเนี่ยแล้วก็มาออกกำลังกาย ก็ยังได้มาล้างรถก็คือการออกกำลังกายอีกนะคะโอ้โห nice location มากๆเลย มีลูกค้ากำลังล้างรถอยู่ด้วย โอ้โห กำลังสนุกสนานเลย แล้วใครเนี่ยที่เป็นนักบอลนะคะ แล้วก็มาใช้บริการเนี่ยเตะบอลเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังจะได้มาใช้บริการของ Catcarwash สาขานี้ด้วย Catcarwash สาขาสนามฟุตบอลแป้งนวลอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สาขานี้ อ๋อของเขานะคะ เรามาดูในตัว shop ดีกว่า ตัว shop นะคะ ก็เป็นมาตรฐานของ Catcarwash เนาะอยู่ที่สี่คูณหกเมตรนะคะ แล้วก็สาขานี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์มาตรฐาน standard ก็คือมีฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลม แล้วก็น้ำประปานะคะ แล้วก็ช่องจอดเนี่ยก็กว้างขวางทางเข้าก็สะดวกเข้ามาง่ายมากๆเลย อย่างเช่นเดิมค่ะของ Catcarwash ทุกระบบนะคะ ก็จะใช้ได้ทั้งแบงค์ คิว อาร์ Code แล้วก็หยอดเหรียญนะคะ ครบหมดเลย แล้วท่านใดที่มาใช้บริการนะคะ นี่ก็อย่าลืม add ไลน์ แอท Catcarwash Pro เข้าไปด้วยนะคะ ตรงนี้ดียังไง ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดลูกค้า add ไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีการล้างรถต่างๆ พร้อมคูปองส่วนลดที่จะเข้ามาใช้บริการในแต่ละรอบนะคะ และถ้าเกิดมีข่าวสารต่างๆเนี่ยก็จะแจ้งผ่านช่องทางนี้เลย ใครที่เป็น เอฟ ซี Catcarwash นะคะ แล้วก็อยู่กับ Catcarwash เนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการในทุกสาขานะคะ ก็สามารถ add ไลน์นี้ก็จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ทีนี้นะคะยังไม่จบเท่านั้นในเมื่อเรามา Catcarwash แล้วเราเล่นบอลกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาล้างรถใช่ไหมคะแต่วันนี้ชาไม่ได้ล้างเองนะให้ดูคนอื่นล้างก็เหมือนเดิมนะคะของ Catcarwash เนี่ยก็น้ำโฟมแรงเป่าลมแรงทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิว Catcarwash สาขาสนามฟุตบอลแป้งนวลนะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกชาวพิษณุโลกคนไหนนะคะที่อยู่ใกล้ละแวกนี้หรืออยู่ในแถบแถบนี้นะคะก็สามารถ search หาใน Google ได้เลยถ้าจะปักหมุดไว้ข้างล่างนี้นะคะใครๆที่อยากจะลองใช้ระบบ Catcarwash ติดตาม Catcarwash มานานนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Official เนาะหรือว่าทางแฟรนไชส์ในช่องทางต่างๆเนาะอยากจะลองใช้ระบบว่ามันดีจริงแรงจริงไหม work ไหมก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะมาเตะบอลเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็มาออกกำลังกายที่ shop ล้างรถได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะใครที่มาไม่ถูกหรือถามทางนะคะก็สามารถติดต่อเจ้าของ shop นะคะเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ